สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับผมแล้วก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหุ่นนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูที่ดินนะครับที่ตำบลหนองนางนวลนะครับอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินโฉนดนะครับครุฑแดงเลยนะครับผมเนื้อที่50ไร่3โฉนดนะครับที่ดินแปลงนี้นะสามารถที่จะ แบ่งได้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับรวมๆซื้อหรือจะแบ่งกันได้ หรืออาจจะเป็น ผู้ชม มีญาติพี่น้องนะครับ อยากมาอยู่รวมกันก็สามารถที่จะมาซื้อแปลงนี้แล้วก็แบ่งกันได้นะครับ อ่ะ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ 50 ไร่นะครับผมเป็นที่ดินที่ติดลำเหมืองนะครับ มีคลองส่งน้ำนะครับ แล้วก็ติดถนนคอนกรีตนะครับผมผู้ชมนะครับอยากได้ผืนใหญ่หรือว่าอยากจะแบ่งให้เป็นผืนเล็ก แปลงนี้สามารถที่จะแบ่งได้นะครับ มี3โฉนดนะ ท่านใดนะมองหาที่ดินอยากเอาไว้ทำโคกหนองนา เอาไว้ปลูกป่า เอาไว้ปลูกบ้านนะครับ แปลงนี้วันนี้อย่าพลาดนะ ผมจะพาเดินไปดูให้รอบเลยนะครับผม อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูทางแนวทางทิศตะวันออกก่อนละกัน เพราะว่าหน้าที่ดินของเรานะ หันหน้าออกทางทิศใต้นะครับผม ทางทิศใต้ของเรานะ แล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชมดูทางทิศตะวันออกก่อนละกัน ก่อนที่จะเดินไปนะ ผมจะให้ดูสภาพบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะ ผู้ชมเห็นเป็นถนนคอนกรีตไหมครับผม ถนนคอนกรีตนี้กว้าง 8 เมตรนะครับผมลองวัดดูให้แล้ว 8 เมตร รถสวนกันได้สบายนะครับ แล้วก็อันเนี้ยกำลังจะทำต่ออยู่นะฮะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเลยนะครับ ถนนกว้าง 8 เมตรนะครับ หันหน้าออกทางทิศใต้ ส่วนทางด้านทิศใต้ด้านหน้าแปลงที่ดินของที่ดินแปลงนี้นะ ท่านผู้ชมจะเห็นลำเหมืองนะครับผมอ่ะขอกล้องมา จะพาเดินไปดู อ่ะท่านผู้ชมครับลองดูนะ จะเห็นเป็นลำเหมืองอยู่ด้านหน้าที่ดินนะครับเพิ่งมีการขุดลอกไปใหม่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่เป็นเหมืองดินนะครับ ความกว้างของเหมืองหรือคลองนี้นะ ก็ประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณเท่าๆถนนคอนกรีตน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชมลองมองดูนะครับ อาจจะมีลำเหมืองเพิ่งขุดลอกใหม่ ๆ เลยนะครับผม ส่วนทางด้านหน้าที่ดินของเรานะ สังเกตไปก็จะมีถ้าเรามองไปเบื้องหน้านะครับ ก็จะเห็นมีบ้านนะครับ มีบ้านเรือนนะครับ แล้วก็สภาพของที่ดินแปลงด้านหน้าน่ะตอนนี้มันก็เป็นการปลูกอ้อยไว้นะครับ หันกลับมาทางที่ดินของเรานะครับ ที่ดินของเราคือแปลงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนนี้สภาพของที่ดินนะครับ ก็จะปลูกมันไว้นะครับ ที่เราเห็นเป็นแปลงมันนี้แหละครับผม หน้าที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณ 260 เมตรนะครับผมอยู่ที่ทางด้านทิศตะวันตกนะ ที่ธงขาวๆนะ ผมจะซูมไปให้ท่านผู้ชมดูนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอะที่มีถุงขาวๆนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะเดินไปดูทางด้านทิศตะวันออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินกลับมาทางด้านทิศตะวันตกนะฮะเดี๋ยวไปเดินทางทิศตะวันออกกันก่อนนะ ครับด้านหน้าที่ดินนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะ มีเสาไฟฟ้าแล้วก็มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับมีน้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับบริเวณโดยรอบนะฮะก็จะมีบ้านเรือนคนนะ ที่อยู่รอบๆเรานะครับผม มีไฟฟ้าพร้อมนะครับสามารถที่จะปลูกบ้านได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินไปด้านนู้นก่อนละกัน ที่แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมนะห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีตัวอำเภอเมืองนะประมาณ20กิโลนะครับผม จากถนน333เข้ามาที่ดินแปลงนี้เพียงแค่8กิโลเมตรนะครับมาถึงที่ดินนะครับผม จาก333นะครับเข้ามาที่แปลงนี้8กิโลนะครับจากที่แปลงนี้ไปที่โลตัสนะครับเทสโก้โลตัสนะ เป็นโลตัสใหญ่เลยมีหนึ่งเดียวในจังหวัดอุทัยธานีอยู่ที่อำเภอหนองฉางนะครับผม จะมีโลตัสอยู่จากที่เราไปที่โลตัสเพียงแค่8กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านคนนะครับด้านหลังที่แปลงนี้จะเห็นมีบ้านเรือนคนอยู่ แนวเขตทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับเริ่มที่ตรงนี้นะ อันนี้แบบคร่าวๆนะครับผมอยู่ตรงนี้นะที่ผมปักธงสีขาวๆนี่แหละที่มีถุงพลาสติกนี่แหละครับ ทั้งหมดเลยต้องบอกว่าข้อดีของที่แปลงนี้นะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับผมถนนสาธารณประโยชน์นะส่วนด้านหลังก็ติดถนนสาธารณประโยชน์ที่เป็นถนนลูกรังด้วยเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหลังแต่ว่าด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมจะ พาขับรถไปตอนนี้ขอดูด้านหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านหลังกัน นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นป่ากระถินนี้ไหมครับผม กระถินเนี้ยเขาจะปลูกไว้เอาไว้เป็นอาหารสัตว์นะครับเอาไว้ให้วัวให้แพะนะ บริเวณเนี้ยก็จะเป็นปลูกกระถินอยู่ก็อยู่ในที่แปลงในที่ดินของเรานะก็จะมีป่ากระถินนะครับผม ปลูกเอาไว้เป็นอาหารสัตว์ให้แพะให้วัวนะครับผม ต้องบอกว่าในที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะมีการปลูกพืชเท่าที่ผมดูนะอยู่4ชนิดตอนนี้มีกระถินมีมันสำปะหลังมีอ้อย แล้วก็มีข้าวนะครับอยู่ในที่ดินแปลงของเรานะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแล้วกันต้องบอกว่าแปลงนี้นะ ไม่ว่าจะทำเป็นที่ไร่ก็ได้ที่นาก็ได้เพราะว่ามันเป็นทั้งที่ราบลุ่มนะที่ดอนที่ลุ่มนะมันผสมกันอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูทางด้านทิศตะวันตกก่อนว่าแนวเขตถึงไหนนะ พาเดินไปดูซะหน่อย อ่ะท่านผู้ชมเห็นแล้วหรือยังฮะอันนี้ด้านขวามือที่ผมถ่ายที่มีมันสำปะหลังนี่แหละที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่นู่นเลยที่ผมพาท่านผู้ชมเดินไปดูที่มีถุงสีขาวนู่นนะตรงโค้งนู้นนะครับผมแล้วก็ป่ากฐินทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็มาด้านนี้ มันสำปะหลัง ผมต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่าอำเภอหนองฉางนะครับ เรื่องของความอุดมสมบูรณ์เรื่องของแหล่งน้ำในการเกษตรถือว่าดีนะผมต้องบอกว่าอำเภอเนี้ยถือว่าดีมากเลยการปลูกข้าวหรือการทำนาก็ถือว่าได้ผลผลิตดีเรื่องน้ำเรื่องอะไรเขาดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลน้ำใต้ดินนะฮะ ถือว่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าเทียบกับหลายๆอำเภอที่อยู่ในจังหวัดอุทัยนะครับ ชมมองนะครับนี่ครับแนวเขตทางด้านทิศตะวันตกนะอยู่ตรงนี้นะครับตรงธงขาวๆนี้เลย มองเข้าไปที่แปลงนี้ก็จะเห็นเป็นที่โล่งๆนะครับมีมันนะครับ ความสูงต่ำนะครับของระดับพื้นที่นะครับอยู่ที่ ผมว่าไม่ถึงเมตรนะไม่ถึง1เมตรนะครับ ประมาณสัก80เซนประมาณนี้นะครับความสูงต่ำระดับของถนนคอนกรีตกับพื้นที่ของที่ดินนะครับ แนวเขตด้านนี้ตรงนี้นะครับทางด้านทิศตะวันตกนะ ตรงนี้เลยนะครับส่วนที่เราเห็นถนนเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะทำต่อให้เสร็จกำลังเริ่มทำนะครับผมเพิ่งจะทำ ก็คาดว่าน่าจะเสร็จภายในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะเดินไปดูด้านในก่อนไปดูทางด้านที่ผมพอจะเดินได้แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมขับรถอ้อมไปด้านนี้ไปทางด้านคอนกรีตนี้นะวนไปด้านหลังแปลงที่ดินไปได้อีกหรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้แต่ผมจะพาไปทางถนนดีๆนี่แหละจะเอารถไปด้านนู้นไปดูด้านหลังที่เขาทำนาอยู่ ที่มันติดถนนสองฝั่งด้านหน้าติดคอนกรีตด้านหลังติดทางสาธารณประโยชน์ที่เป็นทางลูกรังอยู่ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเดินเข้าไปดูขับรถไปดูด้านหลังเลยนะครับ ความสูงต่ำของระดับน้ำทะเลนะของที่ดินแปลงนี้นะอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับผม60เมตร ที่เนี้ยน้ำไม่ท่วมนะครับท่านผู้ชมอำเภอหนองฉางบริเวณเนี้ยไม่เคยน้ำท่วมนะครับน้ำไม่ท่วมเลยไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำจะท่วมนะฮะ ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำจะท่วมนะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้ามาในแปลงที่ดินนะครับผม ถนนที่เราเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ถนนสาธารณะนะเอาไว้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่อยู่ในที่เรานะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นป่ากฐินที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะฮะก็คือป่ากฐินปลูกเอาไว้ให้สัตว์เป็นอาหารสัตว์ พอมายืนอยู่ในกลางแปลงจริงๆแล้วผมมองว่าถนนกับที่ดินน่ะไม่ได้ความสูงต่ำหรือความเสมอของถนนน่ะกับที่ดินไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ เป็นที่ที่ดอนนะเป็นที่ดอนเป็นที่สูงเนี่ยท่านผู้ชมลองดู ไฟฟ้าก็พร้อมน้ำประปาก็พร้อมนะครับเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะถนนหนทางก็ถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับความกว้างของถนนก็ประมาณ8 เมตรนะครับผมการเดินทางออกไปยังตลาดหรือว่าไปห้างสรรพสินค้านะครับที่อยู่หนึ่งเดียวในอุทัยก็คือห้างโลตัสนี่แหละ ก็ไม่ไกลนะครับเพียงแค่8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ลองดูนะครับนี่ฮะส่วนที่เป็นมันนี่แหละทั้งหมดแล้วก็จะยาวไปด้านหลังนู้นเลยนะครับด้านหลังเขาก็จะทำเป็นที่นาเพราะว่าด้านหลังมันค่อนข้างจะต่ำกว่าด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้ามันเป็นที่ไร่เพราะว่ามันเป็นที่สูงนะครับ ผมพาเดินเข้าไปดูด้านหลังซะหน่อยแล้วก็เราค่อยนั่งรถไปด้านนู้น ค่อยรถไปจอดด้านหลังนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นสีขาวๆเป็นโรงเรือนนะท่านผู้ชมนะที่เราเห็นว่าเขาเป็นโรงเรือนหรือเป็นอะไรเขาปลูกอะไรเขาปลูกผักออร์แกนิกนะครับตรงนั้นนะ จะมีผักออร์แกนิกเริ่มมี ทดลองเอาองุ่นเอาอะไรมาปลูกผลไม้ก็มีแคนตาลูปก็มีนะครับปลูกได้หมดเลย ที่ดินผืนนี้ผมถือว่ามันสวยนะเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นเอกเทศนะราบเป็นที่โล่งๆไปเลยมองแล้วดู ไม่ติดใครด้วยนะครับผมแล้วก็ติดหน้าถนนคอนกรีตถือว่ายาว เรื่องไฟฟ้าก็ถือว่าพร้อมและ สาธารณูปโภคก็ถือว่าครบครันนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลังซะหน่อย เนื้อที่ดินอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนเบื้องต้นนะ50 ไร่ประมาณ50 ไร่นะครับ3โฉนดสามารถที่จะแบ่งได้นะครับผมผืนแรกนะฮะ25 ไร่ผืนที่2 12ผืนที่3 11 ไร่นะครับรวมแล้วก็ประมาณ50 ไร่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังเลยแล้วกันข้างหน้ามันก็ไม่มีอะไรแล้ว ต้นไม้ก็ยังไม่มีนะครับก็จะมีแต่อ้อยนะครับตอนด้านหน้าเนี่ยตอนนี้จะเป็นต้นกระถินนะครับปลูกกระถินไว้ให้สัตว์แล้วก็มีมันสำปะหลังมีต้นอ้อยนะครับเหลืออีกหนึ่งชนิดก็คือข้าวผมจะพาเดินไปดูข้าวอยู่ด้านหลัง ว่าข้าวเขาจะงามแค่ไหนที่นี่นะจะบอกจะเหมือนอย่างที่ผมคุยไว้หรือเปล่าต้องไปดูสินะครับไป ตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ด้านหลังแปลงของที่ดินแปลง50ไร่นะฮะ3โฉนดรวมกันนะ50ไร่มีทางสาธารณประโยชน์นะครับที่เป็นทางลูกรังนี้นะครับเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะมีบ้านเรือนคนตลอดเลยมีไฟฟ้ามาถึงนี่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะดูข้าวได้เลยที่ผมบอกว่าข้าวเขาเขียวสวยงามนะครับดูข้าวดูนาเขาได้เลยนะครับ เขียวสวยมากนะครับ มีน้ำมีอะไรอุดมสมบูรณ์นะครับทางนี้นะ ทางสาธารณะด้านนี้นะครับความกว้างก็ประมาณ6เมตร น่าจะประมาณ 6-7 เมตรนะครับตรงนี้นะ มองเข้ามาในที่ของเรานะครับก็จะเห็นนี่ครับ เห็นเป็นที่นานะครับที่ผมบอกไปว่าด้านหลังเขาเป็นที่นาปลูกข้าวนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับส่วนที่ปลูกข้าวอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนู้นท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นป่ากระถินที่ผมพาท่านผู้ชมไปจอดไปเดินดูตั้งแต่อยู่ด้านหน้าที่ดินนะที่ไปจอดรถอยู่ด้านนั้นแล้วก็ผมพาเดินอยู่ด้านนั้นตั้งแต่ตอนต้นคลิปอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะท่านผู้ชมนะ อันนั้นคือป่ากระถินนะครับ ด้านหลังนี่ครับที่ติดก็คือที่นานะ ท่านผู้ชมดูข้าวเขาได้เลยนะครับเขียวสวยมากนะครับสวยงามมาก ด้านทางด้านนี้นะท่านผู้ชมก็จะติดไปด้วยลำเหมืองสาธารณะนะฮะ ท่านผู้ชมลองมองนะ เป็นลำเหมืองน้ำใสด้วยนะครับเป็นลำเหมืองสาธารณะ นี่นะครับ ติดด้วยลำเหมืองอยู่ด้านหลังนะครับ มีน้ำนะครับคลองส่งน้ำนะครับผมตรงนี้เลย ส่วน วิธีที่เขาจะเอาน้ำเข้านานะท่านผู้ชมจะคุ้นตากับอันนี้ไหมเขาเรียกว่านาคนะครับนี่แหละที่เขาบอกว่าเขาจะแห่นาคเข้านาก็คืออันนี้เลย ท่านผู้ชมลองดูจะเป็นท่อพญานาคนี่แหละครับผมท่อใหญ่ๆนี่แหละเอาไว้สูบน้ำนะครับ ผมเดินมานะครับท่านผู้ชมนะผมเดินมาตามคันนามาผมมาเจอสระลูกหนึ่งอยู่กลางที่ดินเลยนะครับมีสระขนาดน่าจะประมาณ เกือบไร่นะผมดูแล้วน่าจะประมาณเกือบ1ไร่อยู่กลางที่ดินแปลงนี้นะครับ เอาไว้กระจายน้ำไม่ว่าจะเป็นไปทางด้านทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกน้ำสามารถที่จะไปถึงตอนนี้น้ำถือว่าเต็มสระเลยนะครับความลึกของสระลูกนี้นะผมถามทาง ที่อยู่ละแวกนี้เห็นเขาบอกว่าความลึกก็น่าจะประมาณ5เมตรนะครับสระลูกนี้5เมตร ตอนนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะเดินทางมาถึงท้ายแปลงนะครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างถนนหลักสาย333นะครับผมเส้นอุทัยธานีนะครับผมที่จะไปบ้านไร่นะ ห่างเพียงแค่8กิโลเมตรนะครับจะมีถนนลาดยางนะครับมีถนนคอนกรีตนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินหน้าแปลงเลยนะครับถนนหนทางก็ถือว่าสะดวกนะครับความกว้างของถนนก็ประมาณ 8-10 เมตรเลยนะครับรถสวนกันได้สบาย ที่แปลงนี้นะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมเนื้อที่แปลงนี้50ไร่นะครับโดยประมาณนะเป็นที่โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ประกอบไปด้วยโฉนด3ใบนะครับผมใบแรกนะครับ25ไร่นะครับใบที่2นะครับ12ไร่นะครับส่วนใบสุดท้าย11ไร่นะครับรวมๆแล้วประมาณ50ไร่นะครับผม จากที่ดินแปลงนี้นะเข้าไปตัว อำเภอหนองฉางนะครับตัวตลาดหรือว่าตัว ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสนะครับผมสะดวกนะครับเพียงแค่8กิโลเมตรเท่านั้นเองตรงนั้นก็จะมีศูนย์ราชการนะครับมีโรงเรียนนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับผมการเดินทางจากที่แปลงเนี้ยเวลาท่านผู้ชมนะจะไปตลาดไปซื้อกับข้าวก็ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ส่วนเรื่องของเรื่องราคานะครับราคาที่แปลงนี้ท่านผู้ชมอาจจะอยากทราบแล้วใช่ไหมหลายๆท่านอยากจะรู้แล้วว่าแปลงเนี้ยที่ไปเดินมาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับราคาที่แปลงนี้นะ ไร่ละ 130,000 บาทต่อไร่นะครับผม 130,000 บาทนะครับผม จำนวน50ไร่นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะมีนะครับมีญาติพี่น้องนะครับอยากจะมาซื้อรวมๆกันนะครับผมก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละโฉนดนะครับมันแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว50ไร่นะครับผม แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วใครอยากได้แปลง25ไร่หรือ11 12ไร่ก็เลือกเอาหรือจะรวมโฉนดแล้วแบ่งแยกใหม่ก็ยังได้เลยนะครับผมจะบอกท่านผู้ชมว่าที่ดินที่อำเภอหนองฉางราคานี้ถือว่าหายากแล้วนะครับผม ที่เนี้ยขึ้นชื่อเรื่องของดินดำน้ำดีนะครับน้ำอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลน้ำฝนน้ำอะไรก็แล้วแต่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังผมนี่นะจะมีสระนะครับมีน้ำมีอะไรเต็มนะครับผมถือว่าแหล่งน้ำค่อนข้างจะดีเลยถ้าเทียบกับอีกหลายๆอำเภอในตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ส่วนเรื่องสาธารณูปโภคนะที่ผมมองเรื่องของน้ำประปาเรื่องของไฟฟ้านะครับก็ถือว่า สะดวกมากๆเลยอยู่รอบที่ดินเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะที่ผมมองว่าที่ดินแปลงนี้มันสวยตรงที่ว่าด้านหน้านะครับจะติดถนนคอนกรีต เป็นถนนคอนกรีตนะหน้ายาวหน้ากว้างเนี่ย260เกือบ300เมตรนะครับผม ยาวไปตลอดแนว ส่วนด้านข้างก็จะมีไฟฟ้ารอบแล้วก็มาด้านหลังก็จะติดทางสาธารณประโยชน์อีกเส้นหนึ่งเป็นถนนลูกรังตอนนี้นะครับผม สรุปว่าทั้งหัวทั้งท้าย ติดทางสาธารณะนะครับผมติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ ท่านใดนะฮะที่มองหาอยากจะได้ที่ดินนะครับเอาไว้ทำการเกษตรนะครับเอาไว้ทำโคกหนองนาเอาไว้ปลูกป่า ที่ดินผืนนี้นะครับผมบอกเลยว่า ตอบโจทย์นะครับคุ้มมากเลยไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชไร่นะครับทำนาทำโคกหนองนาปลูกต้นไม้ปลูกบ้านเรือนนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับการเดินทางถือว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะราคานี้หาไม่ได้แล้วราคาไม่แพงนะครับ 130,000 บาทต่อไร่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมท่านใดนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะอยากเข้ามาดูมาชมนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับท่านใดมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ทำเกษตรนะครับทำโคกหนองนาปลูกบ้าน ปลูกป่านะครับที่ดินผืนนี้ถือว่าเหมาะนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามา พูดคุยนะครับเข้ามาดูมาชมได้เลยตามที่อยู่นะครับเบอร์โทรที่อยู่ Line ID Line นะ ผู้ชมสามารถที่จะแอดมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับที่ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกไปต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาด้วยณโอกาสนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ
ฝากท่านผู้ชม
กด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องมามาพาดูนานะครับหรือกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเผื่อว่าผมลงคลิปใหม่ลงแปลงใหม่ๆสวยๆไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะฮะจะได้ตัดสินใจได้ก่อนใครนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นเจ้าของก่อนใครด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม